บ้านหยินหยางเนี่ยในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะคะ
แสงแดดจะฆ่าวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านที่มืดๆ
เฮ้ยมันเป็นเงาผีหรือเปล่า
เทคนิคง่ายๆของการดูว่าบ้านเราเนี่ยมีลักษณะหยินหยางที่สมดุลดูยังไงครับอาจารย์ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิทย์ธรรมสถิตบุญหรือที่เรารู้จักกันดีคืออาจารย์วิทย์ดวงจีน สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเข้าเรื่องเลยดีกว่า ในเรื่องของบ้านที่มีคำว่าบ้านหยินหยางตามดวงจีน ซึ่งอาจารย์วิทย์เนี่ยคลุกคลีอยู่กับโหราศาสตร์จีนมายาวนานมา 15 ปีประมาณนี้
ค่ะประมาณนั้นเลยค่ะ
บ้านหยินหยางนี่คือบ้านอะไรครับ
บ้านหยินหยางเนี่ยในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยนะคะหยินกับหยางหยินคือมืดหยางคือสว่างแล้วบ้านหยินก็คือบ้านที่มืดๆนะคะหรือทางโหราศาสตร์จีนดั้งเดิมเนี่ยหมายถึงสุสานหรือฮวงซุยนั่นเอง
อ๋อครับอาจารย์
ค่ะเพราะว่า ใต้ดินนั้นน่ะที่ฝังศพน่ะก็คือที่มืดใช่ไหมคะเป็นที่อยู่ของคนที่ตายไปแล้ว
อืม ครับ
นะคะ บ้านหยินจึงหมายถึงสุสานฮวงซุย นะคะของคนที่ตายไปแล้ว ส่วนบ้านหยางเนี่ยก็เป็นบ้านของคนที่ยังมีชีวิตอยู่มีพลังงานชี่นะคะพลังงานชี่หรือพลังงานชีวิตนั่นเองนะคะ
ครับ อืม
บ้านหยางเนี้ยจึงเรียกว่าฮวงจุ้ย
อืม อาจารย์ครับแล้วบ้านคนเราควรจะมีทั้งหยินทั้งหยางอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเหรอครับ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะคุณบอยเข้าใจถูกต้องแล้วเพราะว่าบ้านคนเราเนี่ยมันจะต้องมีทั้งจุดที่สว่างและจุดที่มืด
อืม
ในความสมดุลซึ่งกันและกันนะคะดังนั้นบ้านหยินหยางจึงมาใช้กับฮวงจุ้ยบ้านได้ด้วยนะคะในส่วนที่เป็นหยินนะคะถ้าบ้านไหนที่เป็นหยินมากเกินไปก็หมายความว่าบ้านนั้นจะมืดอับทึบไม่มีลมเพราะว่าฮวง
อืม
แปลว่าลม
ครับ
จุ้ยแปลว่าน้ำ
ครับ
นะคะลมไม่ผ่านเลยนะคะไม่มีความสดชื่นหายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้คือบ้านเนี่ยมีความเป็นหยินมากเกินไป
อืมครับ
นะคะ ส่งผลให้คนมีความไม่กระตือรือร้นขี้เกียจ
ครับ
นะอยากแต่จะนอนความคิดไม่พุ่งนะคะไอเดียไม่ออกนะคะค้าขายก็ไม่ดีไม่มีกำไรไม่มีเงิน
ครับ อาๆ ครับ อ
นะคะ
ื ม
รวมถึงชะตาทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่ดีด้วย
ครับนี่คือบ้านที่มีลักษณะหยิน
ค่ะ เกินไป
เกินไป
ใช่
ถ้าหยางเกินไปก็ไม่ดีใช่ไหมครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะหยางเกินไปก็คือจะมีความสว่างมากเกินไป
บ้านไหนสว่างมากๆตามบางทีร้านอาหารหรือร้านกาแฟ
อา อา อา
บางทีเราก็เห็นความสว่าง
ใช่
มากๆหรือ
เรารู้สึก
ช็อปใดๆก็มีความสว่าง
ใช่เรารู้สึกว่าเข้าไปแล้วจะร้อนอย่างช็อปเครื่องสำอางบางยี่ห้อขออนุญาตไม่บอกชื่อก็แล้วกันถ้าเราเดินไปนะคะอาจจะมีการจัดฮวงจุ้ยนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะหยางเกินไปสว่างมากทั้งๆที่
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ซินแสฮวงจุ้ยมักจะบอกเปิดไฟสว่างๆนะ
ครับ
แล้วถึงจะดีนะคะจะได้มีตังเข้ามีคนเข้าแต่พอเข้าไปมันรู้สึกร้อนและถูกจับผิดนะมันจะเครียด
อืม อืมจริงครับ
นะคะเวลาที่เราเจอไฟส่องหน้าเราจะรู้สึกเครียด
จริงครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านที่หยางเกินไปทำให้คนเนี่ยหนึ่งสติแตก
อืม
เสียสมาธิ active เกินไปนะคะหรือว่าเป็น
ครับ
คนที่จะต้องเหมือนมีปัญหาในเรื่องของความคิด
ครับ
นะคะ
ฟุ้งซ่าน
ฟุ้งซ่านมากนะคะ
กระตือรือร้น hyper ใดๆเกิดขึ้น
ใช่ hyper ค่ะอืม
อืม อาจารย์ถ้าอย่างนี้เทคนิคง่ายๆของการดูว่าบ้านเราเนี่ยมีลักษณะหยินหยางที่สมดุลดูยังไงครับอาจารย์
อืม อะก็คือว่าจะต้องมีลมผ่านพอสมควรนะคะเปิดหน้าต่างเปิดบ้านให้ลมผ่านเข้าออกได้ดีนะคะไม่ใช่ลมแบบกรรโชกแรงเหมือนพายุ
อืมครับ
นะคะไม่ต้องขนาดนั้นก็คือเปิดให้มีลมเนี่ยหายใจได้สะดวกนะคะผ่อนคลายแสงสว่างพอประมาณที่สามารถมองตัวหนังสือพอเห็นนะคะไม่ถึงกับที่จะต้องแบบว่าต้องเป็นเหมือนสว่างเหมือนโต๊ะทำงานแต่ไปเน้นแสงสว่างแบบ
ครับ อืม ครับ
daylight ก็คือสีขาวเนี่ยบนตำแหน่งของโต๊ะทำงานหรือว่าจุดที่เราต้องใช้สายืตา
อ ม
นะคะส่วนตำแหน่ง ทางเดินหรือโถงต่างๆเนี่ยให้เป็นสีที่เป็น warm white จะดีกว่านะคะให้รู้สึกถึงความที่ cool ๆหน่อย
ครับ
ไม่ใช่แบบ active เกินไป
อาจารย์จากหลักที่เคยผมเคยอ่านหนังสือมาเหมือนจะบอกว่าเวลาเราเปิดหน้าต่างหรือเปิดอะไรบ้านเนี่ยให้เขาเรียกว่าให้แสงแดดเข้าบ้างให้ลมเข้าบ้านถ้าหลักวิทยาศาสตร์มันทำให้การฆ่าเชื้อโรค
อืม ค่ะ อืม อืม ถูกต้อง
มันทำให้ทุกอย่างมันแบบมันดูสะอาด
ใช่ถูกต้องค่ะ
มันดูมีการถ่ายเทอากาศได้ดีแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งคือหลักของวิญญาณ
ใช่ อืม อ๋อค่ะ
เขาก็บอกว่าแสงแดดจะฆ่าวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในบ้านที่มืดๆอันนี้ที่เคยอ่านเจอ
อาๆค่ะ
อันนี้มีผลไหมครับอาจารย์กับการปรับฮวงจุ้ย
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะแสงแดดมันคือความสว่างนะคะ
อืม
ความมืดเนี่ยพลังหยินก็เหมือนกับ พลังผีวิญญาณเช่นเดียวกัน
อืม
นะคะคือถ้ามองไปพลังผีวิญญาณเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นผีวิญญาณจริงๆไหมต้องคำนวณดูพลังงานว่าดาวที่ส่งผลเรื่องผีวิญญาณนั้นน่ะสถิตอยู่ณตรงนั้นไหม
อ๋อ
อานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องฮวงจุ้ยขั้นสูงอีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าเรื่องที่คุณบอยถามเนี่ยถือว่าถูกต้องแล้วนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันการที่แดดเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์มองเห็นชัดเจนเราก็ไม่เห็นเงามืดๆ
ครับ ครับ
ใช่ไหมพอเห็นเงามืดๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเงาผีหรือเปล่า
อืม อาครับ
อะไรประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็นเงาเราเองก็ได้หรือเงาเสื้อผ้า
ครับ
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเคลียร์มันสว่างมันเคลียร์มันเห็นชัดเจน
ใช่ครับ
มันก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อืมคุณผู้ชมถ้าฟังคลิปนี้อยู่นะครับถ้าสมมติว่าลองไปปรับดูว่าบ้านตัวเองเนี่ยมีความมืดหรือสว่างมากเกินไปหรือเปล่าลองลดลองเพิ่มให้มันสมดุลเพื่อจะให้ชีวิตอยู่อย่างสมดุล
ค่ะ ค่ะ
นี่คือหลักฮวงจุ้ยที่อาจารย์วิทย์แนะนำเรามายังไงลองติดตามนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์วิทย์มากครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เก่ง
ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง
หันหน้าออกจากบ้านนะฮะ
ค่ะใช่ คือจริงๆเราจะต้องยืนอยู่ในบ้านแล้วหันหน้าออกนั่นแหละถูกต้องแล้วนะคะ
ตอนนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์วิทย์ธรรมสถิตบุญหรือที่เรารู้จักกันดีคืออาจารย์วิทย์ดวงจีนสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณบอย
อาจารย์วิทย์
ทำเฉยๆ
ตะกี้พูดว่าอะไร
ทำ
อ๋อเหรอ
<laughs> คือก็เห็นทำไปแล้วก็เลยเลยไปเลย
อ๋อเหรอแล้วพูดทำบ้านเหรออ๋อโอเค
อ่า ทำซะ